เห็ดกอครับ นี่อีกดอกนึง ดอกงามๆเลย นี่อีกดอกนึง อือ ดอกงามๆอยู่ สวัสดีครับผม กลับมาพบพ้อกันอีกคือเก่าเหมือนเดิมครับ พาพี่น้องมาหาเห็ดที่เก่าล่ะครับ เห็ดชุดแรกเขาเป็นเห็ดก่อแดงใหญ่ครับ นี่อีกดอกนึง มื้อนี้เขามากะโคก สับมงคลที่เก่าล่ะครับมื้อนี้ก็ได้ เห็ดชุดแรกเขาเห็ดก่อแดงใหญ่งามๆสองดอกครับ ตอนนี้ฝนก็โปรยปลายลงมาอีกแล้วครับ ย่านแม่นได้ใส่เสื้อกันฝนอีกอยู่ดอก เก็บเห็ดชุดนี้ก่อนเนาะครับเนาะจังใส่ ผึ้งนกยูง เห็ดผึ้งนกยูงดอกนี้คือนอนเป็นแยงสิดอกงามอยู่ได้อล่ะ เห็ดนาขาวครับ นาขาวดอกงามๆเลย ตอนนี้ก็ใกล้สิแจ้งแล้วล่ะครับเนี่ย ไปแล้วครับรุ่นเห็ดน้ำกันต่อคือเก่าละ อืมเป็นเห็ดผึ้งนกยูงครับสองดอกงามๆเลย ครับเห็ดนาขาวดอกงามๆเลย เห็ดนาเมาครับหรือว่านาแลนั่นแหละครับ สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับสู่ช่องลูกจ้าง อิสระครับมื้อนี้ก็กลับมาพบพ้อกันอีกคือเก่าเหมือนเดิมละครับ พาพี่น้องมาเลาะโคกหาเก็บเห็ดที่เก่าละครับมื้อนี้ มื้อนี้เฮามาตรงกับมื้อวันสิ้นเดือนกันยายนพอดีนะครับหรือว่าวันที่สามสิบกันยายนล่ะครับ มื้อนี้หมายของเฮาก็ยังเป็นเขาบังเหยขึ้นท่าบ้านซับมงคลเก่าล่ะครับ มาเบิ่งผลงานของเฮาสำหรับเช้านี้เลยครับ ครับคือผลงานสำหรับเช้านี้ก็เป็นเห็ดก่อแล้วก็เห็ดหน้าขาวแล้วก็เห็ดผึ้งนกยูงครับมื้อนี้ก็สิเก็บเห็ดทั่วไปแล้วเนาะครับเนาะเก็บเห็ดรวมล่ะเก็บเห็ดเห็ดอหย่างที่เห็นเฮาก็สิเก็บหมดแล้วเนาะครับสิให้พี่น้องเฮาที่ได้รับชมคลิปฮู้ว่าบ้านลูกจ้างอิสระมีเห็ดอีหยังแน่เนาะครับหลังจากที่เก็บได้เห็ดก่อหลายก็ได้ <laughs> ไปเลยครับมื้อนี้ลุ้นนำกันครับว่าเฮาสิหมานบ่หมานส่ำใดเนาะพุ่นละครับเอาไปดงก่อพุ่นละเห็ดพ้อเห็ดหยังก็สิเก็บให้พี่น้องเฮาได้เบิ่งนำกันหมดละครับมื้อนี้ไปเลยครับอืมครับนี่แหละครับพุ่มกอเห็ดกอก็ออกน้ำพุ่มกอสิแหละครับคอยเก็บคอยเบิ้งไปล่ะครับโอ้ยดอกหนึ่งบ่เห็นครับอืมเบิ่งดอกนี่บานเปิงเซิงอยู่เห็ดนาแลครับเห็ดทานครับโอ้พ่อลูกพี่เฮาแล้วครับบัดเนี่ยเบิ่งเห็ดลูกพี่พ่อหยังล่ะลูกพี่น่ะ
โอ้ยพอให้ก้อดอกหนึง
โอ้พุ่นน่ะลูกพี่ยังพ่อเห็ดก้อเสยอยู่เบิ่ง
เดี๋ยวขวดเอาเดี๋ยวขวดเอาพี่น้อง
โอ้พุ่นน่ะโอ้ดอกใหญ่ซ้ำดอกงามซ้ำ
พูน ดอกงาม
เบิ่งเห็ดดู
บ่ได้บ่ได้มื้อนี้
โอ้
บ่ผ่านปานใด
ครับได้เห็ดหน้าขาวได้เห็ดกอมาคือกันล่ะมื้อนี้เห็ดห่างบ่ลูกพี่
แม่น ห่างห่างห่างคักใส่ดู
โอ้ เบิ่งเบิ่ง
โอ้มาคือส่งขึ้นตาหมอกกอกละบัดนี้
<laughs> นี่แหละครับของเฮาเบิ่ง
พูดน่ะเออแดงจึ้งครึ่ง
ไปพุ่นละย่างไปน้ำกันพุ่นละครับบัดนี้
ลองคล้องลองคล้องไว้น้ำกันนี่แหละ
ไปพุ่นละเฮาไป ลูกพี่อยู่พุ่น ไปเฮา เห็ดนาขาวครับเก็บเห็ดนาขาวก่อนบัดนี้ ฝนตกใส่เปื้อนเมิดครับเห็ดก็ได้ ครับ คอยล้างเอาได้คือเก่าแล้วเนาะครับ ตรงนี้ดอกนี้แก่แล้ว เห็ดนาขาวอีกครับ อืมสิบ่ได้ล้างน้ำพร้อมติเนี่ย อยู่ข้างน้ำไหลพอดีเลย ล้างน้ำเลยไปเลยเท่เดียวเลย <laughs> ครับนี่เบิ่ง แมงอหย่างห้องครับคล้ายๆมันเป็นโตคล้ายๆจักจั่นนะครับห้องก็งอกแมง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 อยู่ <laughs> เห็ดทานเลือดครับสองดอก อืมอันนี้แก่แล้วบ่เอาครับ นี่อีกดอกหนึ่ง อืม เห็ดเพิงแดงครับสองดอก นกยุงขายาว เบิ่งนกยุงอีกตัวหนึ่งล้มแป้งแยงอยู่เห็นเป็นยังล่ะเนี่ย เห็ดทานเลือดครับดอกงามๆอยู่ อันนี้เห็ดน้ำหมากเด้อครับเนี่ย ครับเห็ดน้ำหมากจะดอกน้อยๆครับแต่ใกล้เคียงกันกับเห็ดกอล่ะครับลักษณะคือกัน แต่ดอกน้อยกว่าครับ เห็ดกอครับ เก็บมันลืมโดนลายบ่ได้พ่อครับ นี่ครับดอกหนึ่งยางเอามาเชียร์จังเห็น อันนี้เห็ดนาแลนะครับนะคล้ายๆตระกูลกับเห็ดนาขาวหรอครับนะแต่นาจะออกเลยแหละ นกยุงหัวเขียวครับ อันนี้เป็นเห็ดหาดด้วยครับนะ กินได้ครับเป็นยางเวลาเขาปาดแล้วปาดขาแล้ว นะครับแต่ว่ากินได้ นี่เห็ดกอครับ เห็ดกอบ่ทันได้ทาสี มาเบิ่งผลงานการหาเห็ดของเขาสำหรับมื้อนี้ครับ นี่แหละครับคือผลงานการหาเห็ดของเขาสำหรับมื้อนี้ มื้อนี้เฮาหมานก็เป็นเห็ดก่อแดงใหญ่ครับช่วงแรกๆเนาะเฮาก็เก็บเห็ดก่อแดงใหญ่นี่แหละครับเห็ดก่อก็เริ่มห่างๆแล้วล่ะครับช่วงนี้ก็ได้ นะก็ได้บ่กี่ดอกดอกครับเห็ดก่อได้บ่หลายปานใดเนาะแต่ว่าก็ยังถือว่าหลายกว่าหมู่อยู่ครับสำหรับมื้อนี้เนาะมื้อนี้เฮาได้เห็ดก่อแล้วก็ได้เห็ดหน้าขาวนะครับ ก็เก็บเป็นเห็ดรวมแล้วเนาะครับเนาะให้พี่น้องเฮาได้เบิ่งนำกันว่าเห็ดโคกบ้านของลูกจ้างมันมีเห็ดอหย่างแน่ที่ออกเนาะครับเนาะมื้อนี้เฮาได้ก็เป็นเห็ดนาขาวครับเราก็ได้เป็นเห็ดนาแลนะครับเห็ดนาแลครับ อันนี้เห็ดนาแล ครับนะครับเห็ดนาแลคือกันเราก็ได้เป็นเห็ดทานครับ เห็ดทานเลือดครับเนี่ย นี่เป็นเห็ดทานเลือดเราก็ได้เป็นพวกเห็ด หาดครับเนี่ย เห็ดอันนี้กินได้นะครับเวลาเขาตัดขาเนี่ยจะเป็นยางออกสีขาวๆย่อยครับแต่ว่ากินได้ครับเนี่ย กินกับรสชาติก็จะคล้ายๆกันกับพวกเห็ดนาขาวล่ะครับคือ กินเป็นเห็ดรวมอะครับเนี่ย บางท่านบ้านบางท่านอาจจะเอิ้นพวกเห็ดดินเนาะครับเนาะพวกเห็ดนาแลนาขาวพวกเห็ด ขาวแป้งพวกเนี่ยบางท่านเพิ่นจะเอิ้นเป็นเห็ดดินล่ะครับหรือว่าเห็ดรวมล่ะเนาะครับเนาะเอิ้นง่ายๆเราก็ได้เห็ดเผิ่งนกยูงนะครับเห็ดเผิ่งนกยูงมาแน่เห็ดเผิ่งแดงแน่ล่ะครับ หลายชนิดแล้วเนาะครับเนาะมื้อนี้ก็ได้ก็เก็บเห็ดรวมให้พี่น้องเขาได้เบิ่งนำกันล่ะครับสำหรับมื้อนี้ก็ได้เอาละครับสำหรับความหมานเขาก็มีซ้ำนี่ล่ะครับมื้อนี้ เบิ่งคลิปแล้วก็อย่าลืมกดติดตามกดถูกใจกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์มาเป็นกำลังใจขอบคุณทุกๆท่านที่คอยเป็นกำลังใจให้ตลอดมาสุดท้ายนี้ก็ขอให้พี่น้องโชคดีบุญรักษาพระคุ้มครอง พ้อกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ